สำหรับของทาง บี ที เอ นะคะ เราจะเปิดรับสมัครโครงการออแพร์อเมริกา แล้วก็โครงการออแพร์ยุโรปค่ะ โดยที่ทางยุโรปเราจะมีประเทศเนเธอร์แลนด์ สวีเดน เดนมาร์ก นอร์เวย์ เบลเยียม และสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็มีอีกหนึ่งประเทศที่น่าสนใจคือประเทศเยอรมันค่ะ ขั้นตอนแรกถ้าน้องๆตัดสินใจอยากเข้าร่วมโครงการแล้ว สิ่งแรกที่ต้องคำนึงถึงก็คือคุณสมบัติด้านอายุค่ะ โดยน้องๆที่อยากเข้าร่วมโครงการออแพร์ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี และไม่เกิน สามสิบเอ็ด ปีนะคะ แต่ว่า สามสิบเอ็ด ปีน้องๆต้องสมัครเข้าร่วมโครงการภายในอายุ สามสิบ ปีค่ะ เดี๋ยวพี่จะมาแจกแจงว่าประเทศไหนในอายุเท่าไหร่ที่น้องๆจะสามารถเข้าร่วมโครงการได้ค่ะ สำหรับน้องๆที่อายุระหว่าง สิบแปด ปี แต่ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีนะคะ ประเทศที่น้องๆสามารถเข้าร่วมโครงการได้คือประเทศอเมริกาค่ะ แล้วก็ทางฝั่งยุโรปนะคะ จะเป็นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม สวีเดน เดนมาร์ก นอร์เวย์ แล้วก็ประเทศเยอรมันค่ะ น้องจะสามารถเข้าร่วมโครงการออแพร์อเมริกาได้ แต่น้องๆที่อายุ ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ แล้วก็ยังสนใจเข้าร่วมโครงการอเมริกาอยู่ต้องรีบติดต่อพี่ๆมานะคะ เพราะว่าเราต้องเตรียมเอกสารไว้ล่วงหน้า แล้วก็น้องๆต้องเดินทางเข้าประเทศอเมริกาก่อนที่จะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ แล้วก็ประเทศทางฝั่งยุโรปก็จะมีประเทศเนเธอร์แลนด์ สวีเดน เดนมาร์ก นอร์เวย์ แล้วก็ประเทศเยอรมันค่ะ ตอนนี้น้องๆมีเพียงแค่ สี่ ประเทศทางฝั่งยุโรปเท่านั้นที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้คือประเทศเนเธอร์แลนด์ สวีเดน เดนมาร์ก แล้วก็นอร์เวย์ค่ะ ไปเข้าร่วมโครงการออแพร์ที่ยุโรปจำเป็นต้องได้ภาษาที่สามหรือเปล่านะคะ เฉพาะประเทศเยอรมันเท่านั้นค่ะที่น้องจำเป็นต้องมีพื้นฐานภาษาเยอรมันเพื่อไปสอบสัมภาษณ์วีซ่าที่สถานทูตของเยอรมันนะคะ